เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับ map นะครับผม Escape the Dentist Obby นะครับผมหรือว่าหนีทันตแพทย์นะครับผม นะวันนี้ครับผมเป็น map อ่าใหม่นะครับผมเลยนะฮะถ้าใครอยากเล่นนะลิงก์โหลดลิงก์ map อยู่ใต้ description เลยนะครับผมมาโอ้โหห่างหาย Roblox ไปไม่กี่วันนะครับเราต้องกลับมาเล่นต่อเราต้องต่อเนื่อง นะพี่ได้เลยโหพี่ที่ใส่ใส่เสื้อ Adidas ด้วยนะโอ้โห ไอรุ่นเดียวกับอ่ารองเท้าที่กาบรถพ่อครับผม <laughs> กาบรถตู โอเคนะครับผมเหมือนว่า คนไข้คนนี้รู้สึกแบบโอ้กลัวมันเหมือนคนข้างในข้างในแบบฉันจะหนีหมอออกไปให้ได้อะไรอย่างนี้ อ๋อสวัสดีครับคุณหมอฮะ พวกแก ต้องตายให้หมดในน้ำมือของฉัน หมอฟันครับผมไม่ได้ฮะต้องหนีครับผมทันตแพทย์ไม่ได้ผม ผมไม่อยากอยู่ผมไม่อยากถอนโดนถอนฟัน คุณหมอ โอ้โห โหนี่ฟันเหลืองฟันดำครับผม โอ้โหนี่แบบผมนึกว่าโลงโลงเชือดโลงเชือดนะครับผมโลงเชือดคือเชือดฟันนะผมโอเค โอ้ subscribe ฉันด้วย <laughs> โปรโมททุก map เลยนะครับ ไปครับผมโอ้โห นาย ใจเย็นๆไปเลยพวกเรา โอเคฉันจะหนีหมอหมอ หมอหมอยานะ ฉันไม่ถอนฟันฉันกลัวมาก เอ่อใครเป็นบ้างครับแบบเป็นโรคกลัวหมอฟันเนี่ยผมบอกเลยว่า อย่าไปกลัวครับ นะฮะไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับผมแค่ ติ๊ดติ๊ดติ๊ดแป๊บเดียวก็เสร็จนะผมพยายามคิดกัดฟันว่ากัดไว้แบบไม่ต้องกัดฟันพยายามแบบ เฮ้ยนึกแป๊บเดียวคือไกลน้องๆคนไหนนะที่แบบกลัวกลัวเจ็บกลัวอะไรนะให้นึกอันนี้ครับผม ทุกอย่างครับมันไกลหัวใจคิดแค่นี้พอครับผมนะฮะทุกคนก็จะ ผ่านพ้นความเจ็บปวดไปได้นะครับผมนะจำไว้ว่ามันไกลหัวใจยังไงเราก็ไม่ตายหรอก นะครับโอเค นะโหแบบนี้นะครับผมรู้สึกว่า ง่ายนะ นะครับผมรู้สึกว่าปลากวนนี้ง่ายนะผม Escape เฮ้ยนี่มันแปรงสีฟันนี่นะ โอ้โหนี่แปรงรุ่นไหนเนี่ยโอ้โหโคตรเก่าครับ เก่าสุดๆเลยครับทุกคน โอ้แปรงรุ่นไหนนี่ โอ้โหแบบนี้รู้สึกว่าทำมาง่ายครับ ไม่ยากเกินไป นะฮะ โอเคหรือว่าเราเก่งเกินไป <laughs> น่าจะเก่งเกินไปแหละครับ โอ้โห หมอฟันครับ นี่ไม่ใช่ที่ที่นี่หมอแล้วนะฮะนี่มันฆาตกรรมล้วนๆโอ้โหค้อนนี่ไปทุบปากใครครับ โอ้โหดูเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยไม่เจ็บอุ้ยไม่เจ็บ โอ้แล้วนี่มันสว่านไม่ใช่เหรอครับไม่ที่อุดฟันโอ้ป้าพวกฉันไม่อยู่แล้วอุ้ยเห็นของหมอขนาดนี้ ไม่อยู่แล้วครับทางไหนซ้ายร้ายขวาดีสขวาร้ายซ้ายดีเรามาทางขวาเรียบร้อยครับผม เฮ้ยนี่มัน เออจะจะบอกว่าน้องคนไหนนะครับผมที่ add friend มานะครับผมล่าสุด add มาสองร้อยสิบเก้าคนและผมจะกดรับผมก็คิดว่าเออไปกดเออเออ friend all friend all เลยทีเดียวมันจะมีไหมอะไรแล้วผมไปกดครับผมป้าบกลายเป็นยกเลิกทั้งหมดครับขอโทษครับ add มาใหม่ครับ ขอโทษจริงๆนะครับผม โอ้โห โอเค นี่เป็นน้ำอัดลมโอเคเพื่อน โอเค โดดไปนะฮะ add มากันใหม่นะครับผมขอโทษจริงๆนะครับไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยนี่มันขนมหวานโอ้โหเราเลือกเดินทางสายนี้ครับผม กินขนมครับผมออริโอเนี่ยครับผมโอ้โห กินเสร็จแล้วต้องไปหาหมออย่าลืมนะผมกินเสร็จแล้วต้องต้องแปรงฟันด้วยนะฮะอุ้ยผม ไม่ชอบหน้าหมอเลยอะแบบเดินเก๊กมากต่อยไหมละหมอ นะครับมาพวกโอ้โหยังไม่ทันอ่านเลย โอเคครับผมนี่ท่อขึ้นสนิมครับเหมือนกับฟันเราเลย ฟันที่โอ้โหโอเคครับมา โอ้โหต้องซ้ายแล้วซ้าย แล้วก็ เออเรียบร้อยครับตกครับ เพื่อนซ้ายเพื่อนนั่นไง เพิ่งบอกไปแมปแมป ทางนี้เพื่อนทางนี้เพื่อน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  นี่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 เร็ว เราจะเราจะหนีหมอไปด้วยกันทางนี้ทางนี้ นี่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 นั่นนั่นไง มาครับผมเราอย่าไปสนใจเขาเลยฮะโดดไปแบบเต็มขาเลย นั่นไงขวาครับ นะฮะมาเพื่อนซ้ายถูกต้องแล้วก็ขวาขวาสุดขวาสุด เรียบร้อย เจ้าดูอ้ายนี่เป็นตัวอย่าง ใช่ ตรงกลางแน่นอน ผมว่าซ้ายแน่นอนเลย ซ้ายขวาซ้ายอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นั่นไงนะยังตกอีกครับ โอ้โหเดินตามพี่สิน้องนี่แล้วน้องจะโบตก อยู่ come on baby come on baby แล้ว แล้วทางนี้ทางนี้ดีมาก อ่าอันนี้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  อันนี้ อยู่ คือเขาจะให้เราเดินก่อนครับ นายโดนเสียงมาเหอะเราตกมาเยอะแล้วนี่เราบอกทางนายมาเยอะแล้วนะ ไป ดีมากเพื่อนสุดยอดไปเลย นายอันนึงเรียบร้อยครับผม นั้นเราก็ต้องอันนี้ฮะ อ่า <laughs> บายบายเพื่อน ฉันถึงแล้ว อ่านายมันก็ไม่ถึงฝั่งหรอก ดีมาก ดีมาก แล้วก็ขวาทางนี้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 นี่ขวานี่เออนี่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 แหละเออเดินมานั่นแหละเออ ดีมากเพื่อนฮะเรามีเพื่อนร่วมตายหนึ่งคนครับ สุดยอดครับ ป่ะเราจะไปด้วยกันครับผม มานะเพื่อน
ฉันกำลังเดินอยู่เห็นไหมตายเลย
อ่ารีบเดินมานะรีบเดินมาฉันขอไปก่อนแล้วกันฮะ มาเลยเพื่อน
ให้นายรอฉันด้วยสิ
อ่ะรอรอเออ อ่าฉันยอมตายก็ได้ เรามีเพื่อนร่วมทางเลยครับ มาเพื่อนฉันรอนาย
เออ โดดปั๊บ ใจเย็นเออ
โอ้โหเหนื่อยจริงเลย
เออ มันช่างยากเย็นเหลือเกินหนีหมอฟันเนี่ย ไม่รู้จะมาทำไมไม่น่ากินลูกอมเลย
มาเถอะเพื่อนจะบ่นมากเร็วหนีด้วยกันแหละมา
โอ้โอเคฉันถึงละมาโดดกัน
เริ่มเลยอย่าตายนะเพื่อนนะขอร้องฮึบอย่างนี้เออ เพื่อนฉันตายแล้วอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันโดดข้ามศพนายเอง
<laughs> เฮ้ยรอด้วยดิ เดี๋ยวเราไปด้วยกันนายไงเพื่อนโอ้โหบอกแล้วต้องรอเรานี่ นี่เพื่อนอย่างนี้ เนี่ยสเต็ปเมธมันอย่างนี้เพื่อน
เออรอหน้ารอรอก่อน
โอเครอรออย่ารอ
โดฉันก็ทำเหมือนนายได้โดสเต็ปเทพเป็นไงล่ะ
โอ้โห สักอย่างป่ะเพื่อนไปเลย โอ้โหสุดยอดมากครับเพื่อนเราเพื่อน นายเห็นหนูไหม
เอ้ยฉันกลัวหนู
เอ้ยแต่อย่าไปกลัวเลยไกลหัวใจอ๋อที่ฉันสอนไงคือไกลหัวใจไม่เป็นไรหรอก
ฉันจะนำทางนายเองอะนะ
นำเลย โอเครอฉันด้วยนะเฮ้ยนั่นหมอฟันนี่ หมอฟันไม่อยู่แล้ว
อ่าไม่อยู่จะรอผีแล้วล่ะ
อ่าอ้า เพื่อนฉันตายต้องออกให้ถูกรูนะ ต้องออกรูไหนเพื่อนเขาบอกให้โดดตรงหน้าต่าง รูไหน
อ่า อ่าเพื่อนโดดข้ามให้ได้นะนี่
ท่อขึ้นสนิมได้เลยอย่าติดเชื้อ แต่ไม่ทันได้พูดกับเพื่อนเลย เอาใหม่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 ครับฮึบ ฮึบ ฮึบเพื่อนฉันผ่านแล้ว แล้วอะ
เห็นไหมคุยกับฉันมาก ฉันตายเลย
โอเคฉันจะเงียบสักพักหนึ่งนะอย่าสำรวจรอนายแล้วกัน มามาอย่าไปลองงูนะเพื่อน
ได้เลย
มาให้ถึงละเพื่อนโอ้โหแต่อีกแล้วนายทำไมแบบ กากกากเกลื่อนอะเพื่อนเร็วๆรีบมาโอ้โหต้องเมฟดิเพื่อนโอ้โหเมื่อกี้ รถมาด้วยกันเลย เราจะรอเพื่อนอย่างนี้ไหมครับ เราจะรออีกสักนิดหนึ่ง ถ้าเพื่อนเรามาไม่ถึงเราจะไปละ
เฮ้ยรอกันด้วยดิวะ
รออยู่นายช้า เร็วๆเอออีกสองเนี่ยอย่าพลาดนะ ได้เลยฉันจะเมฟ โดดซ้ายไว้ ขวาไว้จะได้ไม่ตรงตกอ่าดีมากดีมาก มาต่อไปเนี่ยเป็นหมอแล้ว เฮ้ยแล้วผ่านแล้วนี่เพื่อน
<laughs> บอกแล้วไอ้หมอบ้านี่ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
เฮ้ยสุดยอดอะเพื่อนสุดยอดมากเลยมีรถที่ขับด้วยนะเพื่อน อ๋อ เออฉันขับด้วยนะ นี่ฉันขับด้วยคันหนึ่ง โอเค เพื่อนรอฉันด้วยเพื่อน นั่นนั่นอ้าเห็นเพื่อนตายไม่ได้ครับผม นี่นี่ ยกล้อโชว์ยกล้อโชว์วู้ วู้ เป็นไงเพื่อนสุดยอดมากฉันอะ โคตรสุดยอดอะ
ใช่นายสุดยอดมากเลยบอส
เฮ้ยนายรู้ชื่อฉันได้ไงอะฉันติดตามนายอยู่อ๋อขอบคุณมากเพื่อน วู้ <laughs> โอ้สุดยอดครับนะฮะก็ นะถือว่าหนีหมอฟันมาได้นะครับผมก็ จบแมปแล้วนะฮะก็ นะผมก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะผม subscribe นะเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันของผมด้วยนะครับผมไว้เจอใหม่ map หน้านะครับผมถ้าใครอยากจะดู map อะไรก็อย่าลืมทิ้ง map ไว้ให้นะผมแล้วอย่าลืมผม add ชื่อหรือว่าอะไรมาเล่นด้วยกันนะครับผมจะได้แบบเจอกันในคลิปเนาะ โอเคผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าผมเนื่องจากน้องๆหรือเพื่อนๆท่านผู้ชมตรงนี้ผมสำหรับวันนี้ครับผม
สวัสดีครับ
เฮ้ยฉันสวัสดีนายไม่ใช่นาย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เงียบปากไป โอเคผมบ๊ายบายครับผมเฮ้ยลงไปดูก็ดีนะ นิดนึงนิดนึงเห็นอยู่ตรงกระจกเนี่ยก่อนจบคลิป โอเคสักนิดนึงนะ โอเค โอเค สุดยอดเลย หมวกแดงเหมือนกันนะอยากได้หมวกจังเลยอะฝังเลย นี่ฮะเรามีพลังนะผม พลังคริสตัล คริสตัลนี่นึกว่า Green Lantern บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผมกับเกม Roblox นะครับบ๊ายบายครับจุ๊บ